เฮียวันนี้วันนี้มึงให้จริงบอลวันนี้มึงให้จริงน้อง
เนี่ยรองเท้าฟ้า
บอล
อุ้ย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 
อืม
อุ้ยตัวใหญ่
นาโปลี
เอาใช่เหรอ
อืม
เลย
กิจหน้าลุ้นยี่สิบสี่ ที วาย บวกแปดเหรอ
โอ้ไม่มีป้าไม่น่ามีป้า
กิจนี้เป็นล้านต้องมีนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัตว์ถ้าแม่งมา
ถ้าแม่งมาจริงนะพี่ไม่ต้องทำทีมอื่นอ่ะทำฟูยี่สิบสี่ทีวายพี่
ไอ้เหี้ยเป็นล้านต้องจบนะ เติมยัดเลยอ่ะล้านหนึ่งอ่ะ ล้านหนึ่งต้องมา
อ๋อถ้าสิ้นปีโอเคอยู่นี่เพิ่งเดือนสองก็ว่ายี่สิบสี่ทีวายจะเอาเดือนสองเลยเหรอ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอเวกูตีไปหกรอบน้องเอ็มปั๊บมึงอ่ะ กูตีไปหกรอบ
ของเทรเทรวานอนครับพี่ชาย
กูตีไปหกรอบไอ้เหี้ย หกรอบ ตีไปแสนบาทอ่ะเว
พี่เวมา
หนึ่งแสนอ่ะไอ้เหี้ยกูเนี่ยกูมากดทีละสองหมื่นอย่างเงี้ยแม่งตีไม่ได้ด้วยนะหาอะไรอย่างเงี้ย กดทีละห้าหมื่นเมื่อวานนี้ก็ห้าหมื่นได้ตีทีเดียวห้าหมื่นนอกอะไรหายหมดเลย ไอ้เหี้ยอย่างสุดอ่ะ ของจริงว่ะเอ็มปั๊บแม่งเหมือนเหมือนมันหลอกปะเวมึงสังเกตปะ ไอ้เหี้ยเหมือนมันหลอกควายปะ ใช่ไหมเว
รออะไรอะพี่
เวรู้สึกว่ามันตียากปะ ไม่หรอกบางคนติดแค่รอบเดียวมีเหรอมีคนตีติดแล้วเหรอ มันมีคนมาตีติดแล้วเหรอ มีอยู่เหรอครับใครทีมใครวะ ทีมใครตีติด โหรอบเดียวคุ้มจัดไอ้เชี่ยกูหลายรอบจัด
อืม
แล้ว
มีอะไรลุงลุงทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยลุง
เติมเติม
เอ้ยไม่มีอะไรบอลไม่มีอะไรไอ้นี่
อ๋อทีมน้องที่รู้จักแล้วฟาบิกัสนี่เอาไหมเนี่ย
ไอ้
ถ้าไม่เอาพี่จะได้ เก็บไว้ เอาอยู่ปะ
ผมได้กลิ่นเงินอะ
เอาสี่สองหมื่นนะน้อง
อุ้ยสองหมื่นโคตรคุ้มมากโคตรถูกอะลุงพี่เวคุ้มพี่
ก็ขายให้เวไง
เออคุ้มจริงคุ้มจริง
ขายให้คนรู้จักก็อย่างนี้แหละ
ตัวเดียวในเซิร์ฟด้วยไม่มีโง่ไหนมีอะ
ตอนแรกกะว่าจะขายสักสามหมื่นสี่หมื่นนะ
อืม แล้วใครดักนี่
แล้วใครดักนี่ใกล้พวกชาติหมาใน stream นี่แหละพี่
พี่เวตอนแรกผมจะบอกให้ตอนแรกไม่มีคนดักพอเปิดได้ปุ๊บแม่งมีคิวขึ้นมาเลยพี่
ไอ้พวกเปรตแถวเนี้ย ออกไปดูควักเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงออกมึงมึงใครดักอยู่ในเนี้ยมึงเอาออกให้หน่อยได้ไหม
เออ
มึงคือ
ไม่เอาออกผมผมดักเองผมไม่เอาออก
ไม่คือมึงเอาออกอ่ะยังไงพวกกูก็ดันเอ็มได้อยู่แล้วมึงมึงจะไม่มีทางได้อะไรเลยเว้ย
อืม
อ่ะ ถ้ามึงเอาออกตอนเนี้ยกูให้ห้าร้อย มึงเลือกเอาว่ามึงจะเอาห้าร้อย
ไอบอล
หรือไม่ได้สักบาทเลย
บอลแผนแผนแผนเราได้นะที่เราช่วยกันดักบอลโอเคไหมน้องอันเนี้ยเราได้ห้าร้อยแล้วนะบอล
อย่างคนสองห้าร้อยห้าสิบพี่
ได้คนละสองร้อยห้าสิบแล้วน้อง
พวกกูดันราคาขึ้นกันได้อยู่แล้วเว้ยมันเรื่องกระจอกมากเลยเรื่องดันราคา
เกมเฮียนั่นอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย กูซื้อมาแล้วมันไปอยู่ไหนวะ อันนี้พี่เติมเอาอะไรอีกแล้วอ่ะพี่
เติมเอาเอ็มไม่เฉย
กลมๆให้มันจบบอลไม่มีอะไร
ใช่เจ็ดแสนห้า
เน็ต เน็ตเบ็ดไหมนี่ เน็ตเบ็ดไหมพี่ชาย
อะไรไม่มี
อะไรนะ อะไรนะบอลพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยวะ
บอลอะไรมันไม่คืออะไรมันจะไม่ได้เลยเว้ย
อืมอืมอืม
ไอบอลมันจะขายสูตรสามหลอดอีกแล้วพี่
อืม
สามหลอดไม่
ไอเนี้ยมัน
อืม
ถึง
แกแบบเนี้ย
สามหลอดไม่ถึง
อืม รอมอรอมอ
ตีสามหลอดไม่ถึง
พี่สบตาผมสิ
ตบตาแล้วบอล
รวย
ตีไม่ถึงรอสักสามหลอดดีกว่าสามหลอดอะตีได้บอลกล้าอยู่แล้วสามหลอดอะได้แต่อันนี้มันตีไม่ได้
ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง อย่าลังเลพี่ เห็นไหมเขาบอกมีอะไรร้อยยี่สิบสี่ขาย
เรากินหน้าเราดูอะไรกินหน้าก่อน
มาดูอะไรกินหน้า
อะไรกินหน้ามันไม่มีหรอกกินเนี้ยดีสุดแล้วอะไรกินหน้ามีแต่ควายมีแต่อะไรเงี้ย
ใช่พี่
อะไรกินหน้ามันจะไปมีอะไร กินแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะหลอกควายเปล่าไม่รู้ อ๋อ
พี่ที่พี่กดอย่างนี้เลยจู่มั้งลั่นมาเป็นแบบว่าปีมัดริดบวกแปดนะพี่ บึ้มเลยนะ
ขอ ซีดานพอตัวเดียว
แบ่งไหมหมื่นหนึ่ง
ได้ซีดานไปเลยหมื่นหนึ่งเติมกิจได้เลยหมื่นหนึ่งอะ
โอเคงั้นรอเลยพี่รอมา ได้เลยรอรอเลยหมื่นหนึ่ง
ตีดานบวกแปดลั่นออกมานะ
มาซีดาน
มาแล้ว พูดแบบนี้มาแล้วผมรอเอาเงินเงินหมื่นหนึ่ง
คือถ้ามีการบูชายันเนี่ยคือมาเลย
มาผมได้รอเอาอยู่ มาม่า
ราคาขึ้นอยู่แล้วเว้ยสองสองอ่ะพี่ว่า
อุ้ยเฮียเอ้ย
สองสองพี่ว่าราคาขึ้นอยู่แล้วเว้ย
มันจะไม่ขึ้นยังไงวะพี่ มันก็รู้ๆกันอยู่อ่ะ ก็ตอนนี้ของมันมีขายก็ก่อนก็ต่อจากนี้มันจะไม่มีไง
อืม
ใช่ขึ้น
มันก็เรื่องปกติของ demand supply อ่ะพี่ตอนนี้คนมันมีคนมันต้องการของมันมีเยอะไงแต่ตอนที่ของมันน้อยมันกระจัดกระจายกันอยู่อะ
เอ้ปั๊บ
พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ย่อยตัวไปเยอะอะ
แล้วมันก็หายไปกับกูไปหมดแล้วอ่ะ
อืมตัวร้อยยี่สิบสี่แล้วพี่เอาไปฆ่าหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
บอลเจียวให้บอกว่าเขาพูดเขาผมกินคาเวียร์ทำไม คาเวียร์เขาเจียวไปด้วยพูดไปด้วยได้
เวลาบอสอะลาบอสขายเปล่า ลามอส บี ดับเบิลยู ซี
ลองลองโหลดนะก่อน ลองโหลดเกมพวกพี่โอ๊ตโหลดยัง
บราซิล
อลิสันเบเกอร์
อืม
บวกแปดมา เออ
ซื้อยังโหลดยัง
อ๋อร้านได้อยู่
ยังมาก็ยังได้อยู่
เออว่ะไอเวมียี่สิบเอ็ดทีทีวายป่ะ
ไอ้พวกบอกว่าค่าซื้อเกมมันจะออกให้เองเอาเงินเดือนมันออกนะมัน
อุ้ยเอวิน
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
รีบกว่า
โอ้ยเฮียเอ้ยกองหน้าตอเลส
อุ้ย ตอเลสตอเลสตอเลส
ตอเลสตอเลสตอเลส ตอเลส
ตอเลสตอเลสตอเลสบูตาเกนโยอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ โห
ตอนนี้เถื่อน
แม่งบูตาเกนโยตลอดเลยเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮีย
อื
ขี่
ม
เอ้ยสัตว์ได้เสียว
ม้าข้ามเมืองอีกแล้วไอ้เหี้ย ทีมขี่ม้าข้ามเมืองเนี่ย
เห็นซามัวเห็นเห็นเห็นไออุรุกวัยมานี่เฮ้ยทุกรอบเลยนะพี่
เจอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมดอ่ะ ได้เสียวได้เสียวเสียวตูดอยู่เกมนี้
ก็มันเกิดไงอุรุกวัยมา
เอ็น ไม่ใช่
เยอรมัน
อิตาลี คนา
คานาวาโลไปคานาไป
คนา คนาไปจบจบ
ว่า วาเบเล่มาแล้วมึง
คนาแองเจล่าตัวเดิมเลยไอ้เหี้ย
บาเบเล่เหรอตัวอะไรวะบาเบเล่
เออ
บอเบเด้ไงพี่
บอบาเบเล่มันไม่มีปีเนี้ย
อืม ไอไม่ไอปีไอปีที่สองไงผมเคยเปิดได้บวกเจ็ดที่ลุงดึงไปตีจำได้ปะ
อ๋อเออเออเออ
มันโคตรทำบาปผมเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บ
จะให้ก็ให้ไม่สุดอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยเบเซม่า
เบนเซม่า บวกแปดโอ้โห
อือหื อถ้าบวกแปดมาหน้า
ขายได้โยเอ้ยขายนอกไม่ได้นอกไม่ได้บวกแปดอะ
เป็นว่าบวกแปดเต็มตลาด อืม
ใบนี้แหละที่เขาลั่นกันให้ควักอ่ะ
มาทำงานไม่ได้
ใบเฮียนี่แหละ
เยอรมัน โอ้โหเฮียกองหน้า
โอ้โห โคเซ่
เอา
เบอร์เนอร์บวกเจ็ด
เวอร์เนอร์
อะไรเนี่ยพวกมึงแบ่งส่วนของมึงมาซื้อเหรอขอบคุณนะ
เอาละเดใบลั่นละเด
แต่ดูเจจอย เกินไป
ไปใบแรกดูไป
ใบนี้ลั่นจริงใบนี้ลั่นจริง
ดูไปก่อน
ขอไม่เอายี่สิบสอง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 
ยี่สิบสองมา
เอามาบราซิล
โอ้โหเฮียมันถ้าเดอะบอยออกอ่ะ
โอ้เฮีย
เดอะบอยออกก็หลายหมื่น
เว้ยได้อยู่
มูเนียน
ลุ้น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 ขอบจอ
เฮียเคยกินคาเวียร์ปะ
เฮ้อ
แสดงว่า พี่ยังวาสนาไม่ถึงเหมือนผมกินทุกวัน เพราะหลายแบบ
นี่กินคาเวียร์คุกข้าวเลยเหรอบอล
รองเท้าดำป่ะใครวะรองเท้าดำไม่เคยเห็น
อ๋อพี่ฟังผมนะโง่ไอ้เหี้ยรองเท้าเลื่อมเนี่ย
โง่จริง
โอ้โหเฮีย โง่จัด
ไม่ลั่นเลยอ่ะไม่มีลั่นลั่นเลยอ่ะลั่นล้านไม่แตะเลยอ่ะ
อืมใบสุดท้าย
มันเหมือนมันบอกให้พี่ว่าพอแล้วอ่ะพี่ชาย
อืม ที่อยากได้เอ็นอ่ะสัตว์
ดีอาร์ตมาจบๆป่ะ ส่งท้ายดีอาร์ตฮาแลนด์
ผมอยากให้พี่เต ไม่เป็นบุกแปดสิบ
ดีอาร์ตฮาแลนด์เดอะบอย
อะไรนะไอไอ
ผมอยากให้พี่เตไม่เป็นบุกแปดสิบ
เน็ตเวทที่เลยบวกแปดว่าบอลน้อง
บวกห้า
อ๋อ
บวกแหกบวกห้าก็บวกแปดก็เวอร์ไปไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอสัตว์จะเอาตัวเหี้ยอะไรตีอะขายทีมทั้งทีมยังไม่มีตัวตีเลยไอ้เหี้ย
คือถ้ามันมีแบบระบบฝึกเลเวลแล้ว stat up อย่างเงี้ยแล้วเอา stat ที่ up ไป up ตีบวกได้ด้วยนะก็ว่าไปอย่างนะ
ไม่ได้พี่อย่างนั้นเกมพัง
เกมพังเด็กไอ้เหี้ยคนสายฟรีก็มันมือหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยคนเติมก็ก็เซ็งอยู่อ่ะ
อืม <laughs> ก็จะเซ็งๆอยู่
เกมไม่รวยแต่ว่าพวกพ่อค้าร่ำรวยชอบหมา
อืม
คัดออกให้หมดแล้วใส่ใหม่
แล้วพี่อยากได้อะไรในใบนี้
เดอะบอยฮาแลนด์
ได้พี่ได้
อะไรก็ได้ที่แพงๆอ่ะ
วินิ
วินิ ขอแพงๆไว้อ่ะเจ้าเอ็ม
เอางี้ผมให้ผมให้พี่ผมให้ผมให้เอาไปเลย
ตัวไหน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 บอลตัวไหนพูดชื่อพูดชื่อพูด
ให้ตัวไหน
เอาเดอะบอยไปเอา
ชื่อ
โอเค
เดอะบอยไป
เดอะบอย
เอาไปเพื่อนเอาไป
รองถุงเท้าสีฟ้านี่คือเดอะบอยเลยนะไม่รู้ตัวอื่นเลยนะ
ผมให้จริงพี่เอสผมไม่พูดเล่นผมให้พี่จริง
เฮียวันนี้วันนี้มึงให้จริงบอลวันนี้มึงให้จริงน้องวันนี้มึงให้จริงบอล
เนี่ยรองเท้าฟ้า อุ้ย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 
เอาจริง
อุ้ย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 
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อืมอุ้ยอะไรนาโปลีนาโปลี
อุ้ยตัวใหญ่ เอาใช่เหรอ
อืม
อ๋อเหรอ
นาโปลี
มาข้ามเมืองอีกแล้วไอ้เฮียนาโปลีไหนอะ
ไอ้สัตว์ คุยล้านล้านไม่ลั่นเลยเฮีย เดอะบอยไหมล่ะ
ก็ ก็ก็เนี่ยไงนาโปลีอ่ะ
อ๋อเหรอนี่คือไม่ใช่ใช่เหรอนี่คือทีมนาโปลีเหรอโลโก้มันเป็นแบบนี้เหรอ
ต้องนาโปลี
ไว้รองเท้าแดง
จำไม่ได้แล้วนาโปลีมันเป็นตัวเอ็นไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้เฮียขายังใหญ่
ไม่ใช่
เตียขายใหญ่มาอีกแล้ว
เลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บาเยิร์นมิวนิก
บาเยิร์น
แต่ตัวกากคนเนี้ยตัวกาก
จำได้ว่าเหมือนเคยเจอแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ กิมมิดว่ะทำไมพลังป้องกันเบอร์หกกิมมิด อ่า
กิมมี่อ่าโอเคจบสวย
โอเค โอเค จบสวยจบสวย
จบสวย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  จบสวยจบสวย
จบสวยกูได้มาเป็นสิบตัวละไอ้เหี้ยกิมมิดอะ
อะไรอะไร
ไอ้สัตว์
<laughs>
อะไร
ได้สิบตัวละ
จบสวยจบสวยจบสวยอ๋อนี่คือโลโก้ใหม่ใช่ไหม
เออจบสวยอะไรมันยังไม่จบ
โอเคโอเค
ยังไม่จบ
ขายซะเยอะเชียวไอ้เหี้ย แม่งขายเยอะจัด อันนี้เล่นยูเว่
ยังไม่จบ
กัวราโดเล่นยูเว่พี่
ถ้ายังไม่จบ จบแล้ว